เข้าสู่วันที่สามแล้วนะคะสำหรับการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะนับจากเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะพรรคฝ่ายค้านได้เริ่มการอภิปรายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นบุคคลสุดท้ายนะคะของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะโดยฝ่ายค้านได้จัดเวลาจัดเต็มเลยนะคะกว่าสามสิบชั่วโมงนะคะในการอภิปรายพลเอกประยุทธ์เพียงบุคคลเดียวนะคะแต่การอภิปรายพลเอกประยุทธ์นะคะก็อาจจะมีการพาดพิงไปยังบุคคลรัฐมนตรีอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเนื้องานที่พลเอกประยุทธ์ดูแลในภาพรวมนะคะโดยการชี้แจงนั้นก็จะเกิดขึ้นกับพลเอกประยุทธ์แล้วก็กับรัฐมนตรีที่ถูกพาดพิงด้วยนั่นเองค่ะ สำหรับไฮไลท์ในวันนี้นะคะโดยภาพรวมนั้นก็เป็นการอภิปรายท่านนายกในกรณีการบริหารราชการแผ่นดินในงานของกองทัพแล้วก็งานเรื่องการบริหารเรื่องเศรษฐกิจและสังคมอื่นๆนะคะแต่ที่ต้องจับตาดูนะคะคือปรากฏการณ์จากเมื่อวานนี้นะคะหลังจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้ถูกพาดพิงกลางสภาโดยสสพรรคฝ่ายค้านได้อภิปรายเกี่ยวกับเหตุการณ์รัฐประหารในอดีตนะคะพลเอกประวิตรได้ลุกขึ้นชี้แจง นะคะเป็นเวลากว่าหนึ่งนาทีครึ่งนะคะซึ่งถือว่ายาวสำหรับพลเอกประวิตรนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้พลเอกประวิตรเคยลุกขึ้นมาชี้แจงในการอภิปรายครั้งก่อนๆนี้ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะโดยพลเอกประวิตรก็ได้กล่าวถึงเหตุการณ์รัฐประหารว่าตนเองนั้นไม่เกี่ยวข้องแล้วก็อย่ามาโยงกับสามปทั้งหมดนะคะเพราะว่าแม้แต่วันเวลาทำรัฐประหารตนก็ไม่ทราบว่าจะมีวันใดเกิดขึ้นแล้วก็ชี้ไปยังพลเอกประยุทธ์นะคะว่าคนนี้คนเดียวที่ทำปฏิวัตินะคะทำให้กลายเป็นเรื่องที่ฮือฮาในสภาว่าพลเอกประวิตรออกมาแฉหรือไม่หรือบางคนก็มองว่าอาจจะเป็นมุกทางการเมืองนะคะเพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าพลเอกประวิตรนั้นมีความใกล้ชิดกับพลเอกประยุทธ์และพลเอกอนุพงศ์เป็นอย่างมากในฐานะพี่น้องสามปที่คบหากันมาตั้งแต่สมัยเป็นร้อยเอกร้อยโทร้อยตรีที่อยู่บ้านทหารเสือรอยี่สิบเอ็ดรอจังหวัดชลบุรีนะคะถือว่าทั้งคู่เนี่ยนะคะมีความสัมพันธ์มายาวนานกว่าห้าสิบปีนะคะแล้วพลเอกประยุทธ์ก็เคยบอกแล้วว่าความสัมพันธ์ของสามปนั้นแนบแน่นนะคะแล้วก็บอกว่าการที่ตนเองมีวันนี้ได้ก็เพราะพี่ๆทั้งสองคนคือบิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาและพี่ป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะแน่นอนว่าการที่พลเอกประวิตรกล่าวว่าไม่เกี่ยวข้องกับการรัฐประหารก็มีส่วนถูกนะคะเพราะพลเอกประวิตรไม่ได้มานั่งโต๊ะคณะรัฐประหารที่มีการนั่งของผบ.เหล่าทัพในวันรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะแต่ปรากฏว่าต่อมานะคะเมื่อคืนที่ผ่านมามีการแชร์เอกสารคณะที่ปรึกษาคสชนะคะคณะต่างๆนี่ก็มีชื่อพลเอกประวิตรขึ้นมาว่าเป็นประธานคณะที่ปรึกษาตรงนี้ก็เลยทำให้เกิดประเด็นขึ้นมาว่าสุดท้ายแล้วพลเอกประวิตรก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์รัฐประหารเพราะพลเอกประวิตรนั้นก็มีชื่ออยู่ในคณะคสชในฐานะตำแหน่งประธานที่ปรึกษาตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์ว่าอ่ะสิ่งที่พลเอกประวิตรพูดมานั้นจริงหรือไม่อย่างไรนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเล่าย้อนหลังกันให้ฟังนะคะว่าพลเอกประวิตรนะคะก็ถือว่าเป็นรัฐมนตรีกลาโหมในยุคคอสอชอด้วยนั่นเองนะคะในช่วงหลังรัฐประหารปีห้าเจ็ดนะคะตอนนั้นเองเนี่ยก็มีการฟอร์มครม.เกิดขึ้นหลังจากที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีเองนะคะถือว่าเป็นผู้นำคณะรัฐประหารที่ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีเองนะคะแล้วก็มีการตั้งคณะรัฐมนตรีขึ้นมาในเวลานั้นเนี่ยเขาก็จะมีการมองกันว่าพลเอกประยุทธ์จะขึ้นเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเองหรือไม่นะคะแต่สุดท้ายพลเอกประยุทธ์ก็ปฏิเสธไม่ขึ้นเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเองนะคะทำให้ต้องไปมองว่าจะนำใครไปเป็นรัฐมนตรีกลาโหมแทนซึ่งชื่อหนึ่งที่มีการมองก็คือพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะคะซึ่งพลเอกอนุพงษ์นั้นเป็นผู้บัญชาการทหารบกก่อนพลเอกประยุทธ์นะคะแล้วเกษียณปุ๊บก็เป็นพลเอกประยุทธ์ต่อเลยนั่นเองนะคะในช่วงรอยต่อนี้เนี่ยก็ทำให้สองปบูรพาพยัคฆ์นะคะอยู่ในตำแหน่งผบทบยาวนานหลายปีนะคะก็ทำให้เป็นแผงอำนาจของสองปนี้เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะบุคคลที่ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเองก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะหากย้อนกลับไปในอดีตนะคะพลเอกประวิตรเนี่ยเคยเป็นรัฐมนตรีกลาโหมในยุครัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะตอนนั้นเนี่ยคุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยในฐานะผู้จัดการรัฐบาลนะคะได้ไปเทียบเชิญถึงบ้านพักป่ารอยต่อเลยนะคะเพื่อเชิญมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะคะจากนั้นเมื่อเข้าสู่ยุคพลเอกประวิตรเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะคะแล้วก็เว้นวรรคไปช่วงรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์และกลับมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมอีกครั้งนะคะเราต้องจับตาดูกองกำลังในกองทัพนะคะในยุคการรัฐประหารปีห้าเจ็ดไม่ว่าจะเป็นผบ.พลไม่ว่าเป็นจะเป็นระดับแม่ทัพระดับหน่วยคุมกำลังต่างๆเนี่ยหรือว่าที่เรียกกันว่าขุมกำลังปฏิวัติโดยเฉพาะพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยเรียกได้ว่าบุคคลที่เติบโตมาในสายบูรพาพยัคฆ์เป็นหลักนะคะที่ขึ้นมาเป็นกองกำลังหลักในขุมกำลังปฏิวัติในยุคนั้นนะคะซึ่งสายบูรพาพยัคฆ์นี้ก็คือสายของสามปบูรพาพยัคฆ์นั่นเองนะคะดังนั้นในบรรดาขุนพลกองทัพขุมกำลังปฏิวัติในยุคนั้นเป็นสายบูรพาพยัคฆ์ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้การปฏิวัติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้นประสบความสำเร็จนะคะ คำถามหนึ่งที่เกิดขึ้นมาจากนี้นะคะก็คือในอนาคตจะเกิดรัฐประหารอีกหรือไม่นะคะก็มีการวิเคราะห์ไปอย่างจำนวนมากนะคะแต่ว่าวันนี้เองนะคะบริบทดุลอำนาจโครงสร้างกองทัพนั้นเปลี่ยนไปนะคะโดยเฉพาะกับกองทัพบกนะคะขุมกำลังต่างๆในกรุงเทพที่เป็นขุมกำลังปฏิวัติเดิมก็มีการโอนหน่วยออกจากนอกกองทัพบกแล้วก็มีการโอนหน่วยออกพื้นที่กรุงเทพไปหรืออยู่ในพื้นที่ปริมณฑลแทนนะคะทำให้บริบทการจัดทำปฏิวัตินั้นเปลี่ยนแปลงไปไปจากอดีตมีเงื่อนไขมีปัจจัยแล้วก็มีสภาวะแวดล้อมที่แตกต่างไปจากอดีตนั่นเองนะคะทำให้การประเมินการวิเคราะห์ว่าจะเกิดการปฏิวัติในอนาคตหรือไม่นั้นไม่สามารถที่จะไปเอาเหตุผลหรือปัจจัยในอดีตมาวิเคราะห์หรือว่ามาจับได้แต่ต้องมองบริบทดุลอำนาจโครงสร้างกองทัพในปัจจุบันนี้เป็นหลักนั่นเองค่ะเราก็จะมองเห็นได้ว่าการรัฐประหารนั้นจะเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรนะคะซึ่งที่ผ่านมาระยะเวลากว่าสี่ปีที่ผ่านมาที่พลเอกประยุทธ์นั้นเป็นนายกรัฐมนตรีในยุคเลือกตั้งนี้ก็มีเหตุการณ์ทางการเมืองสำคัญเกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะการออกมาเคลื่อนไหวของกลุ่มทางการเมืองต่างๆในเวลานี้นะคะก็เห็นจากปฏิบัติการต่างๆแล้วการรัฐประหารก็ยังไม่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ หากในอนาคตทางการเมืองก็ต้องจับตาดูปีหน้าที่จะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นนะคะก็ต้องดูว่าการเลือกตั้งในปีจะมีผลการเลือกตั้งเป็นอย่างไรซึ่งก็เป็นอีกจุดสำคัญหนึ่งในการชี้วัดว่าประเทศไทยจะวนเวียนอยู่กับเหตุการณ์รัฐประหารอีกต่อไปหรือไม่ค่ะ